ด่วนล่าสุดสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือสำนักงานสปรกรแจ้งรายละเอียดหลักการปรับปรุงเอกสารสิทธิ์สปกรเพื่อยกระดับเป็นโฉนดแก้กฎหมายให้แล้วเสร็จภายในวันที่15ธันวาคม2566นี้ครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังวันนี้ผมมีข่าวสารล่าสุดจากสำนักง,งานสวกเกี่ยวกับเรื่องการปรับปรุงเอกสารสิทธิ์เปลี่ยนสปกเป็นโฉนดที่ดินมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกันครับ ล่าสุดวันนี้วันอาทิตย์ที่15ตุลาคม2566สำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือสอปกอรได้แจ้งรายละเอียดการปรับปรุงเอกสารสิทธิ์เพื่อยกระดับที่สปกรเป็น,นโฉนดโดยมีหลักการในการดำเนินการดังต่อไปนี้ครับ การปรับปรุงเอกสารสิทธิ์ที่สปกเพื่อยกระดับเป็นโฉนดสำนักงานสปกได้แจ้งรายละเอียดหลักการ11ข้อดังนี้ครับ 1. เร่งรัดการปรับปรุงแก้ไขเพิ่มเติมกฎหมายระเบียบประกาศคำสั่งและมติคอปกอต่างๆที่เกี่ยวข้องให้สอดรับกับการขับเคลื่อนภารกิจดังกล่าวให้แล้วเสร็จภายในวันที่15ธันวาคม2566ครับ นั่นก็คือสำนักงานสปรกรจะเร่งรัดให้มีการแก้ไขกฎหมายระเบียบต่างๆที่เกี่ยวข้องให้แล้วเสร็จภายใน15ธันวาคม2566ให้แล้วเสร็จภายในปีนี้เลยนั่นเองครับหลักการข้อที่2 จัดทำร่างระเบียบเพื่อกำหนดรูปแบบและนิยามโฉนดที่ดินเพื่อเกษตรกรรมพร้อมทั้งหลักเกณฑ์และเงื่อนไขการเปลี่ยนเอกสารสิทธิ์สปก4 0 1เป็นโฉนดที่ดินเพื่อเกษตรกรรมตามกฎหมายว่าด้วยการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมครับจากหลักการข้อที่2จะมีการจัดทำร่างระเบียบและกำหนดรูปแบบกำหนดนิยามความหมายของคำว่า โฉนดที่ดินเพื่อเกษตรกรรมมีความหมายกว้างแคบแค่ไหนรวมทั้งมีการกำหนดหลักเกณฑ์และเงื่อนไขการเปลี่ยนเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดที่ดินเพื่อเกษตรกรรมตามกฎหมายว่าด้วยการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมเพื่อให้มีหลักเกณฑ์และเงื่อนไขที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับหลักการข้อที่3 กำหนดคุณสมบัติผู้ได้รับการจัดที่ดินซึ่งเป็นเกษตรกรที่ถือกรองสอปก4.01และได้ทำประโยชน์ในที่ดินมาเป็นเวลาไม่น้อยกว่า5ปีครับ นั่นก็คือข้อมูลตรงกับที่มีการประชาสัมพันธ์กันมาช่วงแรกก็คือจะต้องมีการทําประโยชน์ในที่สพกร4.01มาแล้วไม่น้อยกว่า5ปีโดยหลักการข้อที่3นี้จะกําหนดคุณสมบัติของผู้ที่จะได้รับที่ดินให้มีความชัดเจนขึ้นครับหลักการข้อที่4กำหนดวิธีการจัดที่ดินโดยจะเป็นการจัดที่ดินเพื่อประกอบเกษตรกรรม ตามการจำแนกพื้นที่ใช้ประโยชน์ที่ดินครับหลักการข้อที่5กำหนดหลักเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงผู้ทำประโยชน์โดยให้สามารถเปลี่ยนมือได้ระหว่างเกษตรกรที่มีคุณสมบัติด,ด้วยกันตามกฎหมายว่าด้วยการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมครับ ซึ่งก็เป็นหลักการที่หลายๆคนผู้ถือครองที่สวกกำลังรอฟังรายละเอียดอยู่ว่ารายละเอียดที่ชัดเจนของการเปลี่ยนแปลงผู้ทำประโยชน์การเปลี่ยนมือสามารถทำอะไรได้บ้างซึ่งรอติดตามรายละเอียดกันเลยครับ ทางสำนักง,งานสบกแจ้งว่าจะทำการกำหนดรายละเอียดที่ชัดเจนภายใน15ธันวาคม2566นี้ครับหลักการข้อที่6จจำนวนเนื้อที่การถือครองยังคงเป็นไปตามที่กฎหมายว่าด้วยการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมกำหนดเกษตรกรรมไม่เกิน50ไร่และการเลี้ยงสัตว์ใหญ่ไม่เกิน100ไร่ครับหลักการข้อที่7 กำหนดให้เกษตรกรที่ได้รับโฉนดที่ดินเพื่อเกษตรกรรมต้องปลูกไม้มีค่าในพื้นที่ตามสัดส่วนและชนิดของไม้มีค่าที่สปกระกำหนดครับซึ่งรายละเอียดในการปลูกไม้มีค่าตามสัดส่วนที่สปกระกำหนดก็จะมีการประกาศกำหนดรายละเอียดที่ชัดเจนภายในวันที่15ธันวาคม2566นี้เช่นกันครับ หลักการข้อที่8แนวทางควบคุมกำกับดูแลการใช้ประโยชน์ในที่ดินโดยกำหนดให้เลขาธิการสปรกรหรือผู้ซึ่งเลขาธิการสปรกรมอบหมาย เป็นนายทะเบียนในการจดทะเบียนสิทธิและนิติกรรมให้แก่เกษตรกร,กรโดยอาศัยอำนาจตามพรบการปฏิรูปที่ดินเพื่อกเกษตรกรรมพศ2518และที่แก้ไขเพิ่มเติมรวมทั้งกำหนดค่าดำเนินการที่เกี่ยวข้องในการจดทะเบียนสิทธิ์และทำนิติกรรมครับซึ่งก็เหมือนข้อมูลที่เราได้รับมาตั้งแต่การประชาสัมพันธ์ช่วงแรกผู้ที่จะเป็นนายทะเบียน ในการจดทะเบียนสิทธิ์และนิติกรรมนั่นหมายถึงการจดทะเบียนโอนขายหรือว่าเปลี่ยนมือผู้ที่ดูแลก็คือเลขาาีิการสปรกรหรือผู้ซึ่งเลขาธิการสปรกรมอบหมายครับจะทำหน้าที่เป็นนายทะเบียนในการจดทะเบียนสิทธิ์และนิติกรรมเกี่ยวกับโฉนดที่ดินเพื่อเกษตรกรรมซึ่งจะแตกต่างจาก ที่ดินที่เป็นโฉนดซึ่งผู้ที่เป็นนายทะเบียนก็จะเป็นสำนักงานที่ดินแต่ว่าโฉนดที่ดินเพื่อเกษตรกรรมผู้ที่เป็นนายทะเบียนก็คือเลขาธที่การสปรกรหรือว่าสำนักงานสปกเป็นผู้ดูแลหรือว่าเป็นนายทะเบียนเป็นเจ้าภาพนั่นเองครับ หลักการข้อที่9ก้าสปกจะสามารถกำหนดหรือคำนวณมูลค่าที่ดินและทรัพย์สินเพื่อประโยชน์ในการจัดการทรัพย์สินของเกษตรกรเพื่อสร้างมูลค่าให้กับที่ดินรัฐโดยแก้ไขบันทึกข้อตกลงกับทกศ เพื่อเพิ่มวงเงินค้ำประกันเงินกู้และอำนาจในการจัดทำข้อตกลงกับสถาบันการเงินอื่นเพื่อเพิ่มโอกาสในการใช้เอกสารสิทธิ์หรือสร้างมูลค่าเพิ่มครับจากหลักการข้อที่9นี้หมายความว่าเมื่อที่สบกเปลี่ยนเป็นโฉนดที่ดินเพื่อเกษตรกรรมก็จะมีการคํานวณหรือกำหนดมูลค่าที่ดินให้เพิ่มมากขึ้น เช่นการเพิ่มวงเงินค้ำประกันเงินกู้ซึ่งทางสปกรจะดำเนินการแก้ไขบันทึกข้อตกลงกับทกสหรือธนาคารอื่นๆด้วยครับหลักการข้อที่10การดำเนินการออกโฉนดที่ดินเพื่อเกษตรกรรมฉบับแรก จะสามารถแจกให้จังหวัดต้นแบบได้ภายในวันที่15มกราคม2567เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องเกษตรกรครับ ยืนยันยังคงยืนยันมาเหมือนเดิมนะครับว่าวันที่15มกราคม2567าอกจทางสบก,กจะมีการออกโฉนดที่ดินเพื่อเกษตรกรรมฉบับแรกแจกให้กับประชาชนในจังหวัดต้นแบบซึ่งณนะตอนนี้ยังไม่ทราบข้อมูลนะครับว่าจังหวัดต้นแบบคือจังหวัดไหนรอติดตามข้อมูลกันครับว่าจังหวัดไหนที่เป็นจังหวัดต้นแบบที่จะได้รับการแจกโฉนดที่ดินเพื่อเกษตรกรรม เป็นฉบับแรกภายในวันที่15มกราคม2567นี้ครับหลักการข้อที่11สปกจะดำเนินการในการออกเอกสารสิทธิ์ในรูปแบบโฉนดที่ดินเพื่อเกษตรกรรมในทุกจังหวัดภายใน1ปีและจะดำเนินการปรับปรุงเอกสารสิทธิ์ให้กับเกษตรกร,รที่มีคุณสมบัติครบภายใน5ปีครับ ก็เป็นกรอบระยะเวลาที่สปรกรแจ้งจะดาเนินการในการออกเอกสารสิทธิ์ในรูปแบบโฉนดในทุกจังหวัดภายใน1ปีและ,ะดาเนินการปรับปรุงเอกสารสิทธิ์ให้ครบถ้วนภายใน5ปีนั่นเองครับนี่ก็เป็นข่าวสารความคืบหน้าล่าสุดสําหรับการเปลี่ยนสปรกรเป็นโฉนดที่ดินซึ่งวันนี้สํานัก,กางานสปรกร ได้แจ้งหลักการเพิ่มมากขึ้นก็คือหลักการ11ข้อในการปรับปรุงเอกสารสิทธิ์เพื่อยกระดับโฉนดที่สปกให้เป็นโฉนดที่ดินเพื่อเกษตรกรรมครับนี่ก็เป็นรายละเอียดเพิ่มเติมที่นำมาฝากพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับกับหลักการทั้ง11ข้อที่ทางสำนักงานสปกได้ออกมาให้รายละเอียดเพิ่มเติมล่าสุดคิดเห็นอย่างไรบ้างครับ กับหลักการทั้ง11ข้อนี้จะเป็นประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร,ร,กรชาวเรามากน้อยขนาดไหนสามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ภายในใต้คลิปนี้เลยครับและก็รอลุ้นว่าทางสำนักง,งานสบกและรัฐบาลจะดำเนินการออกประกาศแก้ไขกฎหมายเกี่ยวกับ โฉนดที่ซอปกให้แล้วเสร็จภายในวันที่15ธันวาคม2566ภายในปีนี้ตามที่แจ้งข่าวสารไว้หรือไม่รวมถึงจะมีการมอบโฉนดฉบับแรกให้กับเกษตรกรภายในวันที่15มกราคม2567เป็นของขวัญปีใหม่ได้ทันหรือไม่และจังหวัดไหนจะเป็นจังหวัดแรกที่เป็นจังหวัดต้นแบบ ที่จะได้รับโฉนดที่สปกรหรือโฉนดที่ดินเพื่อเกษตรกรรมตามชื่อใหม่ซึ่งก็รอติดตามข้อมูลกันครับพอแม่พี่น้องเกษตรกรคิดเห็นอย่างไรบ้างครับสามารถแลกเปลี่ยนเรียนรู้ความคิดเห็นกันภายในใต้คลิปนี้ได้เลยเป็นเวทีสำหรับแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อประโยชน์สูงสุดของชาวเรา ซึ่งหากมีข่าวสารความคืบหน้าเพิ่มเติมรายละเอียดมากขึ้นเป็นอย่างไรผมจะรีบนำข้อมูลมาฝากพ่อแม่พี่น้องที่ช่องนี้โดยด่วนครับหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากช่วยกดแชร์ให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรได้ทราบข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับข้อมูลล่าสุดการเปลี่ยนที่สปกรเป็นโฉนดที่ดินเพื่อเกษตรกรรมกับหลักการทั้ง11ข้อจากสปกรครับ ขอขอบคุณคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ติดตามรับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจเพื่อที่จะได้นำข้อมูลข่าวสารสาระน่ารูด้ดีๆเพื่อนำมาอัปเดตเป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ช่องนี้ทุกๆวันนะครับขอพรบคุณทุกการติดตามสวัสดีครับ